สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัวอย่างโจทย์แคลคูลัสพื้นฐานนะครับ มาจาก วิชาสามัญหนึ่งปีหกห้านะครับ ให้ f เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r โดยที่ f(x) เท่ากับจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ x พิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ ลิมิต x เข้าใกล้ c f(x) มีค่าสำหรับทุก c ใน r ขอไข่ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง เปิด n ถึงปิด n บวกหนึ่งเมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม ขอควาย diff f(x) เท่ากับหนึ่งเมื่อ x อยู่ในช่วง n ถึง n บวกหนึ่งและ n เป็นจำนวนเต็ม เรามาวิเคราะห์ ฟังก์ชันของเราก่อนนะครับ คำว่าฟังก์ชันจากจำนวนจริงไปจำนวนจริง โดยที่ f(x) เท่ากับจำนวนเต็มที่ที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ x จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดหรือมากกว่าเท่ากับ f อ่ะเราจะได้ฟังก์ชันของเราก็คือ มันคือการปัดเศษขึ้นถูกไหมครับ ปัดเศษขึ้น จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดถึง ที่มากกว่าหรือเท่ากับ x อ่ะถ้าตัวอย่างเราให้ x เป็น ศูนย์จุดห้า ก็จะได้ออกมาคือหนึ่ง อ่ะถ้าถ้า f ของเราคือ หนึ่งจุดแปด เราก็จะได้ คือสองคือการปัดเศษขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูกอไก่นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ c ของ f(x) มีค่าสำหรับทุก c ใน r อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันหาค่าได้ทุกตัว เราจะกำหนด ถ้าเรากำหนด c เท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้ลิมิต x เข้าใกล้ c f(x) นั่นก็คือลิมิตเข้าใกล้หนึ่งนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราจะหา วิธีคือ ก็ ทางซ้ายกับทางขวานะครับ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย f(x) กับ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก นะครับ นะมาดูลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางลบก่อนนะครับ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบหมายความว่าไงก็คือมันไม่ใช่หนึ่งแต่มันเข้าใกล้หนึ่ง ซึ่งก็คือพวก ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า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  แต่ไม่ใช่หนึ่ง ซึ่ง ฟังก์ชันของเราคือการปัดเศษขึ้นซึ่งจะได้หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูลิมิตฝั่งขวา ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกของ f(x ก็คือเกินหนึ่งมานิดนึงถูกไหม ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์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 หนึ่ง เป็นต้น ก็จะปัดเศษขึ้นก็จะกลายเป็นสอง อ่ะลิมิตฝั่งซ้ายกับลิมิตฝั่งขวาไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งนั้นหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ถ้าหาค่าได้แสดงว่านี่บอกมีค่าแสดงว่ากอไก่ไม่ใช่ อ่ะมาดูขอไข่นะครับ ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง n ถึง n บวกหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม และฝั่งนี้เป็นปิดนะครับ ปิด n บวกหนึ่ง ซึ่งฟังก์ชันเราเป็นคือฟังก์ชันคือการปัดเศษขึ้นถูกไหม แต่เราไม่รู้ว่า มันต่อเนื่องอย่างไร แล้วก็วาดกราฟนะครับ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นแกน x แกน y นะครับ หนึ่ง สอง สาม <coughs> นะ อ่ะ เราลองแทนค่าดู ถ้าเราแทนศูนย์ มันก็ได้ศูนย์ถูกไหม อ่ะ แต่ถ้าเราแทนสัก ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างนี้ มันก็จะได้หนึ่งถูกไหม ถ้าเราแทน ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ มันก็จะเป็นโบตรงนี้ถูกไหม และ ก็จะแทน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ก็จะได้ หนึ่งหมดเลย จนถึงหนึ่ง ถ้าแทนหนึ่งก็จะได้หนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะทึบ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ ถ้าเราแทน เกินหนึ่งนิดนึง คือ หนึ่งจุดหนึ่ง เราก็จะได้สองถูกไหม และถ้าแทนหนึ่งมันก็จะไม่ใช่สองแต่มันคือหนึ่ง มันก็จะโบตรงนี้ และ ก็จะยาวๆจนถึงสอง ถ้าแทนสองก็จะได้สอง อ่ะ ก็เลยต่อไปก็เช่นเดียวกัน มันก็จะเป็นรูปสไตล์ประมาณนี้ อืม อ่ะ และเขาบอกว่าตอนเนื่องบนช่วง n ถึง n บวกหนึ่ง n n บวกหนึ่ง ปิด และดูจากกราฟของเรา มันก็ตรงกันใช่ไหมครับว่า n ก็จะ ปิดไอเปิด ส่วนข้างหลังก็จะปิดตรงที่ n บวกหนึ่ง ถ้าแทน n เป็นศูนย์ ก็ได้ศูนย์จะเปิด และ n บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง ก็จะตรงกันพอดี ได้ว่าขอไข่นั่นถูก อ่ะ เรามาดูขอควาย f prime x เท่ากับหนึ่ง เมื่อ x เป็นอยู่ในช่วง n ถึง n บวกหนึ่ง และ n เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ เราดู f prime x มันคืออะไร ถ้าอยู่ในกราฟแสดงว่ามันคือคือความชัน มันคือความชันของ ฟังก์ชัน อ่า และกราฟของเรา เรารู้ได้ได้ไหมว่าความชันคืออะไร ก็รู้ได้ เพราะมันเป็นแนวนอนเส้นตรงเนาะ ถ้าเป็นแนวนอนเส้นตรง เราก็จะรู้แล้วว่ามันคือ ศูนย์ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งมันก็จะเป็น infinity ใช่ไหมเป็นความรู้พื้นฐาน อ่า แต่ อ่าถ้าเรารู้แล้วว่าฟังก์ชันของเราคือความชันศูนย์ แสดงว่า f(x) เราก็คือศูนย์ อ่ะแต่จดว่า f ของ x คือหนึ่งได้ว่าไม่ถูกต้องนะครับ แล้วข้อถูกคือข้อไข่ขอไข่เป็นข้อเดียวก็คือตอบช้อยสองนะครับ อ่ะคราวนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ